สวัสดีครับท่านผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ท่านบุคลากรที่รับผิดชอบในการรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรฐานนะครับ ผมขออนุญาตที่จะชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับ การรายงานผล ตามมาตรฐานที่สามนะครับ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ตัวบ่งชี้นี้นะครับเป็นตัวบ่งชี้ที่ทางสปท.เองแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่เองมีการดำเนินงานแล้วก็รายงานผลเข้ามาเป็นประจำอยู่ทุกปีนะครับ ซึ่งประเด็นในการพิจารณาของเรานี้เราก็จะดูว่าผลงานหรือผลการดำเนินงานของเขตพื้นที่ตามกลุ่มต่างๆในสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ที่ดำเนินงานได้บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จนะครับ ตามที่ท่านกำหนดไว้นะครับ จนสามารถที่จะเป็นแบบอย่างและก็เป็นประโยชน์กับการศึกษาได้นะครับ ประเด็นพิจารณาของเราก็คือตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไง หมายความว่าเขตพื้นที่ของท่านมีผลงานหรือชิ้นงานอะไรที่ท่านดำเนินงานได้สำเร็จจนสามารถที่จะ ขยายผลหรือนำไปเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆ หรือผู้ที่สนใจสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับมีคำสำคัญที่เราจะทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่าเราควรที่จะทำมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานนี้อย่างไรบ้างนะครับ อันแรกคำแรกก็คือว่าผลงานคำว่าผลงานในที่นี้ก็หมายถึงผลการดำเนินงานตามภารกิจของกลุ่มหรือหน่วยงานในสำนักงานเขตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการกิจกรรมอะไรก็ตามที่แต่ละกลุ่มนะครับที่ได้ดำเนินงานจนเป็นที่พึงพอใจจนบรรลุเป้าหมายตามที่ท่านกำหนดนั่นแหละครับก็คือผลงานนะครับ ทีนี้บรรลุตามเป้าหมายหมายความว่ายังไงหมายความว่า งานชิ้นนั้นท่านมีการกำหนดเป้าหมายว่าท่านจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ร้อยละแปดสิบขึ้นไปหรือว่าผู้บุคลากรในสำนักงานเขตได้รับการอบรมพัฒนาหรือว่ามีการ นิเทศติดตามเขตพื้นที่หรือว่าโรงเรียนในสังกัดได้กี่โรงเรียนได้ตามเป้าหมายที่ท่านกำหนดนั่นก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่ว่าบรรลุตามเป้าหมายเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาหมายความว่ามีการนำผลงานนั้นไปใช้นะครับเพื่อการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการศึกษาให้ผู้เรียนนะครับสามารถที่จะมีผลสัมฤทธิ์หรือไม่ก็มีคุณภาพมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นนะครับทีนี้ความเป็นแบบอย่างได้ การเป็นแบบอย่างได้นะครับ ก็เราก็จะดูตั้งแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการการทำงานของท่านสามารถที่จะสื่อสารหรือไม่ก็คนที่สนใจอ่านแล้วเข้าใจมีความชัดเจนในขั้นตอนที่จะนำไปสู่การปฏิบัติหรือเอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ แล้วก็ลักษณะของผลงานหรือชิ้นงานที่จะได้รับการพิจารณาว่าเป็นแบบอย่างได้นั้นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า ผลงานนั้นสิ่งที่ท่านจะเสนอจะต้องมีลักษณะของขั้นตอนกระบวนการการทำงานที่มีความชัดเจน สะท้อนถึงกับประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่น โครงการหรือกิจกรรมชิ้นงานนั้นๆ ดำเนินการไปแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง ประหยัดเวลายังไงบ้าง หรือไม่ก็ผลสัมฤทธิ์หรือว่าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเป็นยังไงบ้าง ท่านต้องสะท้อนตรงนี้ออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับ ในกระบวนการวิธีการทำงานของแต่ละชิ้นงานที่ท่านนำเสนอนะครับ ทีนี้ในส่วนของเกณฑ์การพิจารณานะครับ ระดับคุณภาพก็จะมี ห้า ระดับคุณภาพเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านๆมานะครับ โดยระดับที่ห้านะครับ ในระดับที่ห้านี้ท่านจะต้องมีชิ้นงานอย่างน้อย ห้า ชิ้นงานที่ผ่านการพิจารณาเป็น แบบอย่างได้นะครับ ห้า ชิ้นงาน ใน ห้า กลุ่มนะครับ นั่นหมายความว่า ชิ้นงานที่ท่านส่งเข้ามานี้อย่างน้อยถ้าท่านจะได้ระดับที่ห้า ท่านจะต้องส่งมาอย่างน้อย ห้า ชิ้นงาน เมื่อเรามาดู ห้า ชิ้นงานเนี่ยใน ห้า ชิ้นงานนี้ มี ห้า กลุ่มหรือเปล่า แต่ถ้า ห้า ชิ้นงานนี้นะครับ พิจารณาแล้วดูแล้วเป็น ห้า ชิ้นงานที่อยู่ในแค่ สาม กลุ่ม ถ้า ห้า ชิ้นงานนั้นผ่านการพิจารณาว่าเป็นชิ้นงานที่ สามารถเป็นแบบอย่างได้ แต่ว่าอยู่แค่ สาม กลุ่ม ระดับคุณภาพท่านก็จะไม่ได้ระดับ ห้า นะครับ ท่านก็จะได้เพียงระดับที่ สาม นะครับ เพราะว่ามีแค่ สาม กลุ่มงานนะครับ แต่ถ้าว่า ห้า ชิ้นงานนั้นต่างกลุ่มกันเลย ชิ้นงานที่หนึ่งอยู่กลุ่มกอไก่ ชิ้นงานที่สองอยู่กลุ่มขอไก่ ชิ้นงานที่ห้าอยู่กลุ่มฮอนคู่ แบบนี้ก็คือไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำกลุ่มงาน ถ้าแบบนี้ท่านได้ระดับ ได้ระดับ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขตไหนส่งมา แปด ชิ้นงาน สิบ ชิ้นงาน แต่พอดูแล้วปรากฏว่าใน แปด ชิ้นงาน สิบ ชิ้นงานนั้นอยู่เพียงแค่กลุ่มงานเดียวหรือ สอง กลุ่มงาน แทนที่ท่านจะได้ในระดับ ห้า แต่ท่านก็ได้แค่ระดับ หนึ่ง หรือระดับ สอง เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเจตนาในการที่จะให้แต่ละกลุ่มงาน ส่งเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าในแต่ละกลุ่มงานมีการพัฒนางานมีการปรับปรุงงานของท่านจนสามารถเป็นแบบอย่างได้นี้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรเพื่อที่จะได้พัฒนาศักยภาพในการทำงานในของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับทีนี้ถ้าท่านจะได้ระดับหนึ่งนะครับในระดับที่หนึ่งคือมีชิ้นงานน้อยกว่า สองชิ้นงานนะครับหมายความว่าถ้าท่านส่งมาแล้วอันที่หนึ่งท่านส่งมา มากกว่าห้าชิ้นงานแต่ผ่านการพิจารณาน้อยกว่าสองชิ้นงานที่ว่าเป็นแบบอย่างได้ท่านได้ระดับหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ท่านอาจจะไม่ส่งเลยแบบนี้ท่านก็อาจจะได้เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าท่านไม่มีชิ้นงานที่จะเป็นแบบอย่างได้นะครับในส่วนของระดับคุณภาพอื่นๆนะครับระดับสี่ระดับสามระดับสองนี้ท่านก็ดูตาม คำอธิบายระดับคุณภาพนะครับว่าท่านต้องการระดับคุณภาพไหนนะครับต้องการที่จะส่งชิ้นงานเข้ามามากน้อยแค่ไหนยังไงเราก็จะมาพิจารณากันนะครับแต่ยังไงเสียท่านก็อย่าให้เสียโอกาสท่านพยายามส่งเข้ามานะครับแต่ว่าส่งเข้ามาก็เป็นชิ้นงานที่มีความชัดเจนในระดับหนึ่งบรรลุเป้าหมายตามที่ท่านตั้งไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทุกชิ้นงานส่งเข้ามาให้เราอ่านหมดเนี่ยมันก็เป็นเป็นภาระของท่านผู้ส่งด้วยก็เป็นภาระของผู้ที่กลั่นกรองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนี้ท่านต้องพิจารณาในโครงการกิจกรรมของท่านก่อนว่าผลงานไหนชิ้นงานใดนะครับที่สมควรที่จะเสนอเข้ามาให้พิจารณาว่าเป็นผลงานที่เป็นแบบอย่างได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการกรอก ข้อมูลในแต่ละ ชิ้นงานหรือแต่ละผลงานที่ท่านจะส่งเข้ามานะครับว่า เราจะมีแบบฟอร์มนะครับให้ท่านกำหนดนะครับว่าในแต่ละชิ้นงานที่ท่านจะส่งเข้ามานี้ท่านจะต้องระบุอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นผลงานที่จะส่งเข้ามานี่ต้องเป็นผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงของ ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงหกสิบสี่คือสองช่วงปีงบประมาณนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออันแรกคือว่าชื่อผลงานนะครับชื่อผลงานนี้ผลงานที่ท่านจะเสนอนั่นแหละครับว่าชื่อผลงานอะไรนะครับแล้วกลุ่มไหนเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วความเป็นมาความเป็นมาของชิ้นงานนี้นะครับว่าเหตุผลความจำเป็นนะครับว่าทำไมต้องมีชิ้นงานนี้มีปัญหาอะไรมีข้อจำกัดอะไรทำไมต้องมีชิ้นงานนี้ขึ้นมาท่านก็เขียนมาให้มันกระชับนะครับรัดกุมนิดนึงนะครับอาจจะต้องไม่ต้องเขียนยืดยาวก็มากก็ได้นะครับทีนี้ในชิ้นงานนี้มีวิธีการดำเนินการยังไงตัวนี้แหละครับตัวที่จะสะท้อนให้เราเห็นว่า กระบวนการทำงานของเขตพื้นที่นะครับจะสำเร็จหรือมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เป็นสิ่งที่จะ เขียนให้ได้ชัดเจนนะครับทีนี้ท่านมีรูปแบบวิธีการหรือเทคนิคอะไรที่ทำให้การดำเนินงานตามผลงานหรือโครงการกิจกรรมตัวนี้เนี่ยสำเร็จนะครับท่านมีเทคนิคอะไรบ้างอย่างเช่นอาศัยความร่วมความร่วมไม้ร่วมมือจากบุคลากรอาศัยเครือข่ายจากตรงโน้นตรงนี้อะไรตรงนี้ท่านก็ว่ามาทีนี้ในส่วนของผลสำเร็จผลสำเร็จก็ต้องเชิงปริมาณเชิงคุณภาพหมายความว่าในผลงานชิ้นนี้ท่านมีเชิงปริมาณว่ายังไงนะครับอาจจะเป็นนักเรียนร้อยละร้อยนักเรียนร้อยละแปดสิบหรือโรงเรียนร้อยละเท่านี้บุคลากรร้อยละเท่านี้ท่านก็ว่ามานั่นคือเชิงปริมาณ ในส่วนของเชิงคุณภาพท่านก็พูดไปว่า ผลสำเร็จด้านคุณภาพนี้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนักเรียนมีการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตนเองนู้นนี้นี่ก็ว่าไปนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ ทำให้เกิดความสำเร็จมีอะไรบ้างเช่นท่านอาจจะบอกว่านะครับ เรื่องของ ซี เอ็ม บ้างเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือวัสดุอุปกรณ์สื่อสารหรือไม่สื่อการเรียนรู้ต่างๆอะไรลักษณะนี้นะครับในส่วนของการเผยแพร่การประชาสัมพันธ์นะครับหรือการศึกษาดูงานท่านอาจจะบอกว่าผลงานชิ้นงานนี้ได้รับการเผยแพร่ ผ่านสื่อตรงโน้นตรงนี้มีการประชาสัมพันธ์อย่างโน้นอย่างนี้นะครับรวมถึงมีหน่วยงานไหนที่มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่อง นี้นะครับว่าเพื่อเป็นการยืนยันยืนยันว่าผลงานที่เรานำเสนอนี้มีการ มาศึกษาดูงานของหน่วยงานที่สนใจนะครับ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าผลงานของเรานี้เป็นที่น่าสนใจของหน่วยงานต่างๆทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับสุดท้ายก็คือว่าตัวอย่างรูปภาพกิจกรรมนะครับที่ท่านอาจจะแนบมานะครับสามรูปสี่รูปห้ารูปเพื่อที่จะให้เห็นภาพของการทำกิจกรรมให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของ เอกสารหลักฐานที่จะประกอบแนบมากับผลงานชิ้นงานนะครับก็คือการเขียนตามแบบ ที่เรากำหนด นะครับตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดตรงนี้แหละครับส่วนนี้เราก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเป็นเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจนได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในการเขียนตรงนี้ท่านอาจจะ มีรายงานลักษณะเป็นรูปเล่มไว้แล้วท่านอาจจะแนบเข้ามากับ บทสรุปที่ท่านเขียนลงในแบบฟอร์มที่เรากำหนดด้วยก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรามีกระบวนการขั้นตอนที่ทำค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับทีนี้ในส่วนของตัวบ่งชี้นี้นะครับเรื่องของผลงานหรือชิ้นงานที่เป็นแบบอย่างได้นะครับต้อง ขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าในปีที่ผ่านมาเราจะพบว่า หลายๆเขตนี้ส่งเข้ามาผลงานเข้ามามากกว่า ห้า ชิ้นงานนะครับ แต่ว่าชิ้นงานที่ส่งเข้ามานะครับ เราจะพบว่ามีชิ้นงานอยู่ หลายอย่างหลายชิ้นงานนะครับ ที่เป็นลักษณะที่ว่าเป็นงานประจำนะครับ โดยไม่สะท้อนถึงความสำเร็จเท่าไหร่นัก ถามว่างานประจำนี้ท่านสามารถส่งเข้ามาเป็น ผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ ด้วยหรือเปล่า สาท่านสามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะครับ เพียงแต่ว่าท่านจะต้องสะท้อนให้เห็นว่างานประจำที่ท่านทำอยู่ ท่านมีเทคนิค มีกระบวนการ มีรูปแบบ หรือมีอะไรที่เป็น ตัวปัจจัยส่งผลให้การดำเนินงานนี้ สำเร็จได้ แล้วก็มีจุดแข็งอะไร ซึ่งอาจจะมีลักษณะเด่นมากกว่าเขตพื้นที่อื่นๆ ท่านก็ส่งมาได้ ไม่ใช่ว่างานประจำส่งไม่ได้ ส่งได้นะครับ อันต่อมาคือว่าส่วนมากแล้วนะครับ ผลงานที่ท่านส่งเข้ามาที่ไม่ได้รับการพิจารณานะครับ เพราะว่ากระบวนการที่ท่านสะท้อนให้ทางคณะกรรมการได้พิจารณาอ่านนั้นยังไม่ชัดเจน ก็คือกระบวนการขั้นตอนในการทำงานนั้นนะครับ เขียนไม่ได้เชื่อมโยงนะครับในการทำงานของท่าน รวมถึงการเขียนในเชิงปริมาณและคุณภาพนะครับว่าหลังจากที่เราดำเนินการแล้ว เราความสำเร็จของเรามันสำเร็จยังไงในเชิงปริมาณ ในเชิงคุณภาพสะท้อนความสำเร็จออกมาให้เห็นด้วยนะครับ และที่จำเป็นอีกอันหนึ่งคือ โครงการกิจกรรมต่างๆ เราต้องสะท้อนให้เห็นได้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ผลที่ได้เป็นอย่างไรนะครับ ต้องไล่เป็น step เป็น step เป็นอย่างนี้นะครับ อันต่อมาคือว่าผลงานที่เราเสนอในปีที่ผ่านๆมานะครับ ถามว่าถ้าไม่ผ่านการพิจารณาปีนี้ส่งได้ไหม ส่งได้ครับ แต่ว่าจะต้องมีสะท้อนให้เห็นว่าการที่ เดิมการดำเนินงานนั้นมีความชัดเจนมีการ เพิ่มเติมต่อยอดจากเดิมหรือเปล่ายังไงนะครับ แต่ถ้าท่านเอาผลงานชิ้นเดิมส่งมาไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะคงไม่ผ่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวอย่างลักษณะผลงานที่น่าสนใจที่หลายเขต หรือหลายพื้นที่ส่งเข้ามาแล้วก็ผ่านการพิจารณานะครับ อย่างเช่นการกำกับติดตามช่วยเหลือนะครับ การส่งเสริมการอ่านออกการเขียนนะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินความโปร่งใส ศึกษานิเทศช่วยสอน การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่หลายเขตพื้นที่ส่งเข้ามาแล้วก็ได้รับการพิจารณาให้เป็นแบบอย่างได้ แต่ใช่ว่าเขตของท่านจะเสนอชื่อมาแบบนี้จะผ่านทุกเขตพื้นที่นะครับ แต่เราต้องดูกระบวนการที่ท่านได้เสนอมาด้วยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ งานอย่างเช่น หลายๆชิ้นงานที่ส่งเข้ามาอย่างเช่น One Stop Service นะครับ การบริการในจุดเดียวสำเร็จนี้นะครับ หรือไม่ก็ ไอ ที เอ เรื่องของการประเมินความโปร่งใสนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมีผลการประเมิน ไอ ที เอ ได้ตาม ที่ กำหนด ก็ดีนะครับ แต่ว่าในกระบวนการของท่านไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเขตพื้นที่ที่ไปกระทำกับพื้นที่ของท่านว่าท่านมีมาตรการมีแนวทางอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ส่วนกลางกำหนดลงไปนะครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่มีบริบทมีข้อจำกัดมีปัจจัยต่างๆที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสะท้อนตรงนี้เห็นว่าเป็นการดำเนินงานของเขตพื้นที่ที่ไปดำเนินงานในส่วนพื้นที่ของตนเองนะครับ ว่าเราได้ไปทำอะไรนอกเหนือจากที่ส่วนกลางได้กำหนดไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเอา เนื้อหาหรือเอาข้อสั่งการจากส่วนกลาง แล้วก็แจ้งไปผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการประเมินผลเข้ามา แล้วก็มีผลการประเมินได้ตามเป้าหมาย บรรลุตามเป้าหมายนะครับ อันสิ่งนั้นน่ะเราไม่เห็นกระบวนการที่ชัดเจนของท่าน เวลาเรามาเสนอหรือมารายงาน เราก็จะไม่สามารถที่จะสื่อสารให้กับผู้ที่สนใจนะครับได้ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในตัวบ่งชี้นี้ว่าท่านจะต้องสะท้อนให้ถึงเห็นถึงกระบวนการวิธีการดำเนินงาน ให้เห็นถึงความสำเร็จที่ชัดเจนนะครับ ถึงจะผ่านการพิจารณาในตัวบ่งชี้นี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ในตัวบ่งชี้นี้ก็อาจจะมีหลายเขตพื้นที่นะครับ ที่ยังเป็นบุคลากรท่านเดิมรับผิดชอบอยู่ หรือไม่ก็อาจจะมีบุคลากรท่านใหม่เข้ามารับผิดชอบนะครับ ผมก็คิดว่า ในประเด็นการพิจารณานะครับ ก็คงไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ว่าหลายเขตพื้นที่ที่ท่านมีกระบวนการที่ชัดเจน นั่นหมายความว่าท่านก็มีการกลั่นกรองในผลงานที่ท่านจะส่งเข้ามาในเบื้องต้นก่อนนะครับ เมื่อท่านส่งเข้ามาแล้วนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองก็จะได้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ แต่หลายเขตพื้นที่ก็ต่างคนต่างส่งนะครับ ซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็น มุมมองของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อส่งเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะ ไม่ผ่านการพิจารณาโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาก็ก็สู้กับเขตที่เขามีคณะกรรมการพิจารณาเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะเสนอเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นหลายเขตก็มีลักษณะรูปแบบวิธีการที่จะเสนอเข้ามาได้แตกต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการดำเนินงานถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของคณะกรรมการร่วมกันพิจารณาก็จะมีความรัดกุมและก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวบ่งชี้นี้นะครับ ก็คง เข้าใจได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านมีความสงสัยหรือว่ามีตรงไหนที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจในเอกสารเบื้องต้นก่อน ถ้า ยังไม่เข้าใจนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้จากบุคลากรนะครับที่อยู่ในท้ายเล่มนะครับ ครับผมในส่วนตรงนี้ผมก็ขออนุญาตที่จบการสร้างความเข้าใจในตัวบ่งชี้นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ